มีทหารท่านหนึ่งใช่ไหม
อ๋อมีอดีตนายทหารทั้ง
อยู่ไหนพี่ก็หาไม่เจอ
อดีตนายทหารทอเป็นทหารด้านระบบสื่อสารไหมคะเสแก้ว
เยอะเหลือเกิน ใช่อ่ะนี่เอาค่อยๆไล่ดู เอาแบบดูเดือดไหม หรือจะเอาแบบแล้วแต่ เอาแบบดูเดือดหน่อยก็ได้น้อง ดร.ปิติ ศรีแสงนาม ผู้อำนวยการบริหารมูลที่อาเซียนณกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬา โพสต์เฟซบุ๊กดูเดือดมากเลย คุณเป็นพ่อภาษาอะไร
ทำไมอำมหิตขนาดนี้ผมมีลูก2 คนผมรักพวกเขาอย่างที่สุดสิ่งที่ผมจะไม่มีวันทำกับลูกของผมก็คือ 1. เพียงเพื่อรักษาอำนาจของตัวคุณเองคุณพร้อมที่จะส่งลูกที่ยังไม่มีความพร้อมทั้งความรู้ทั้งความสามารถทั้งประสบการณ์เข้าสู่สถานที่ที่มีแต่พวกเขี้ยวลากดินหน้าไหว้หลังหลอกพร้อมจะทรยศหักหลังและอื่นๆอีกมากมาย ข้อที่ 2 เพียงเพื่อที่จะทำให้คุณยังสามารถใช้อำนาจคุณวางตำแหน่งให้ลูกของคุณเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดคอยทำตามแผนการตามที่คุณวางเอาไว้คอยรับออเดอร์ที่คุณสั่งเอาไว้ไม่ได้เห็นเลยว่าลูกคุณจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือไม่ ข้อที่ 3 และในเวลาที่คุณเจอปัญหาส่วนตัวคุณเองคุณกลับเพิกเฉยที่จะเสือกเหมือนกับที่คุณเคยทำเพราะคุณมัวแต่จิตตกกับปัญหาส่วนตัวจนคุณส่งลูกคุณไปดีลกับอสรกุยข้ามชาติใช้คำนี้เลยนะคะ พูดจาพล่อยๆแบบไม่เดียงสา เอาความจริงของคุณกับลูกไปพลธนากับศัตรูรับใช้รายงานรับออเดอร์จากศัตรูคุณหายหัวไปไหนในวันที่ลูกคุณต้องการคุณมากที่สุดในการทำเรื่องที่ยากที่สุดแทนคุณโดยที่เขาไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีประสบการณ์
นี่
จริงๆมีข้อ 4 ข้อ 5 ด้วยค่ะ
ต่อไปสิ
แล้วต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรถ้าลูกคุณต้องหนีคดีอาญาหมวด 3 ก็คือหมวดเกี่ยวกับความมั่นคงอะค่ะ
ที่ไม่มีอายุความ
และมีโทษอาจจะถึงประหารชีวิตแน่นอนคุณมีเงินคุณก็อาจจะให้ลูกของคุณหนีไปใช้ชีวิตหรูหราอยู่ต่างประเทศราวกับเจ้าหญิงแต่ลูกคุณเพิ่ง30 ปลายๆเองนะทั้งชีวิตที่เหลือจะเป็นยังไง
แล้วหลานคุณล่ะ
แล้วหลานคุณล่ะเขาต้องมารับกรรมอีกเพราะว่าจากนี้ต่อไปเขาจะถูกพูดถึงถูกล้อเลียนถูกพูดจาลับหลังว่าคุณตาเขาโกงชาติคุณแม่ของเขาขายชาติ
นี่
บอกคุณมันเป็นพ่อเป็นตาที่อำมหิตจริงๆคุณอาจจะประสบความสำเร็จในการวิ่งเต้นใช้เส้นสายจนคุณผูกขาดธุรกิจสร้างความร่ำรวยระดับหมื่นล้านแสนล้านแต่คุณล้มเหลวในสิ่งที่แม้แต่ยาจกเข็นใจก็ทำได้นั่นก็คือการเป็นพ่อที่ดี
โอ้ดุเดือด บรรยากาศ ขณะที่อีกมุมหนึ่ง พลอากาศตรีณรงค์ชัยคงแก้วหรือเสแก้วเป็นอดีตนายทหารประจำกองทัพอากาศ โพสต์ข้อความในมุมของท่านว่าเป็นอดีตนายทหารประจำกองทัพอากาศที่ดูแลด้านระบบสื่อสาร เกษียณอายุราชการมาแล้ว2 ปีกว่า ได้เห็นสงครามข่าวสารมากมายช่วงนี้ มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนพ้องน้องพี่ในกองทัพที่เกษียณอายุราชการมาในเวลาใกล้เคียงกัน จึงอยากจะหยิบยกประเด็นเรื่องคลิปเสียงมาแชร์เป็นไอเดีย ประเด็นเรื่องการปล่อยคลิปเสียงนายกเห็นเป็นอื่นใดไม่ได้จริงๆครับนอกจากสงครามจิตวิทยาของฝั่งกัมพูชา ทำไมผมถึงกล่าวเช่นนี้ก็เพราะ7 นาทีแรกที่มีการปล่อยคลิปเสียง
เลือกตัดบางช่วงบางตอนที่จะส่งผลกระทบต่อจิตใจคนไทย
และนัยสำคัญคือการพูดถึงแม่ทัพภาค
ซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ที่ปล่อยคลิปจะต้องไม่หวังดีกับประเทศไทย
โดย
หวังให้รัฐบาลและกองทัพไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เกิดความบาดหมางหรือรอยร้าวเพื่อง่ายต่อการแทรกแซงยุยงปลูกปั่น แล้วก็ทำสำเร็จ
คลิปเสียงคือการตีความที่หมายถึงกับการตีความที่เกินจริง พลอากาศตรีณรงค์ชัยเนี่ยบอกว่าคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนถูกเผยแพร่ออกมา เสียงวิจารณ์ก็ดังขึ้นอย่างร้อนแรงในทุกแพลตฟอร์ม มีทั้งเสียงตำหนิเสียงเตือนไปจนถึงการกล่าวหาหนักหน่วงระดับนายกขายชาติ แต่ฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เปิดใจฟังเนื้อหาอย่างละเอียดผมกลับเห็นต่าง พลอากาศตรีณรงค์ชัยหรือเสแก้วบอกว่า เพราะสิ่งที่ผมได้ยินตามคลิปเสียง ไม่ใช่คำสั่งให้ถอนทหาร ไม่ใช่การยอมยกดินแดน และไม่มีข้อความไหนที่เข้าข่ายการขายชาติตามข้อกล่าวหาหนักๆเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่ได้ยินคือการสนทนาเชิงประนีประนอมที่อาจอ่อนหัดทางการทูตไปบ้าง ไม่เฉียบคมอย่างที่สังคมคาดหวัง แต่ก็ไม่ถึงกับทรยศผลประโยชน์ชาติอย่างที่บางฝ่ายพยายามจะชี้นำให้คนเชื่อ เข้าใจผ่านตำราซุนวู รู้เขารู้เรา ไม่ต้องรบก็ชนะ ใครที่เคยศึกษาพิชัยสงครามของซุนวูจะเข้าใจดีว่าการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการชนะโดยไม่ต้องรบ คลิปเสียงนั้นถ้าฟังให้ดี จะเห็นว่ามีความพยายามของผู้นำไทย ที่จะเข้าใจฝ่ายตรงกันข้าม อย่างเชิงความคิด สร้างพื้นที่เจรจา เพื่อรักษาความสัมพันธ์ และลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนตามแนวชายแดน นั่นก็คือรู้เขาเพื่อรู้เราก่อนจะเปิดศึก แน่นอน
บทสนทนาไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีบางช่วงที่ฟังแล้วระคายหู ดูขาดความสุขุมไปบ้าง และในแง่ของกาลเทศะหรือการเตรียมตัว ผมเห็นว่าท่านนายกยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอย่างมาก โดยเฉพาะในฐานะผู้นำประเทศที่ควรจะวางน้ำหนักคำพูดอย่างรอบคอบกว่านี้
เสแก้วเนี่ยบอกว่าแต่สิ่งที่พลาดก็ไม่ใช่อาชญากรรม
สิ่งที่ผิดพลาดในคลิปนี้คือการตัดสินใจเจรจาแบบไม่ปรึกษาทีมยุทธศาสตร์ คือการพูดในโทนที่อาจจะทำให้คนฟังรู้สึกว่าอ่อนข้อก็คือภาษากาย และน้ำเสียงที่ไม่สะท้อนความมั่นคงของภาวะผู้นำ
แต่ไม่ใช่การขายชาติอย่างที่บางคนรีบตัดสิน
เพราะตลอดคลิปผมไม่พบคำพูดไหนที่แสดงว่าไทยจะยกพื้นที่ยุติการป้องกันหรือยอมอ่อนข้อแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีสัญญาไม่มีการแลกเปลี่ยนที่ผิดหลัก ไม่มีการรับปากอย่างเป็นทางการที่ทำให้ไทยเสียอธิปไตยแม้แต่น้อย มีแต่คำพูดในลักษณะพูดดีไว้ก่อนเพื่อประคองสถานการณ์
หรือถ้ามี
ผมก็อยากให้คนที่กล่าวหาว่าท่านนายกขายชาติชี้ให้ชัดว่าประโยคนั้นอยู่ตรงไหน
ข้อเรียกร้องที่สมเหตุสมผลก็คือให้ปรับปรุงไม่ใช่ตัดหัว ผมเชื่อว่าประชาชนมีสิทธิ์เต็มที่ในการตำหนิวิจารณ์และเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแสดงภาวะผู้นำให้ดีกว่านี้ เราอยากเห็นผู้นำที่รอบคอบสุขุมมั่นคง เราอยากได้คนที่คุยกับต่างประเทศโดยไม่ต้องเกรงใจเกินเหตุ แต่ทั้งหมดนั้นควรอยู่ในกรอบของเหตุผล ไม่ใช่การด่าทอจนเกินความเป็นจริง เราสามารถเรียกร้องให้ปรับปรุงโดยไม่ต้องกระโดดข้ามขั้นไปประหารทางการเมือง ใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ คลิปเสียงครั้งนี้ควรเป็นบทเรียน และควรนำไปสู่การพัฒนาทั้งตัวบุคคลและระบบที่รองรับการต่างประเทศในรัฐบาล แต่มันไม่ควรเป็นอาวุธปลุกระดมเพื่อดึงการเมืองไทยกลับสู่วงจรความเกลียดชังอีกครั้ง เพราะเราสามารถมีผู้นำที่ผิดพลาด โดยไม่ต้องรีบดึงข้อหาว่าเขาคือศัตรูของชาติ เตะเพื่อก่อครับ ผมเชื่อว่าสงครามจิตวิทยาครั้งนี้เพียงเพิ่งเริ่มต้น ยังคงมีความพยายามอีกมากมาย ที่จะให้คนไทยเกิดความแตกแยก รัฐบาลแยกกับกองทัพ รัฐบาลแยกกับประชาชน สิ่งสำคัญที่สุดคือกองทัพรัฐบาลประชาชน จะต้องหนักแน่น และรู้ว่าเรากำลังเผชิญอยู่กับสงครามจิตวิทยา ที่เราจะสามารถชนะได้โดยง่ายเพียงแค่เรารู้เท่าทันศัตรู ด้วยความปรารถนาดีต่อประเทศชาติเช่นเดียวกัน พลอากาศตรีณรงค์ชัยคงแก้วหรือเสแก้ว อ้าว นี่ อันนี้เป็นความเห็นหนึ่ง มีดร.ธนพัฒน์ชาตินักรบไหม ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เป็นมุมมองนะท่านผู้ชมอันเนื่องมาจากคลิปเนี่ยเพราะตอนนี้คลิปเนี่ยทำป่วนไปหมดแล้ว ท่านบอกว่ายังไง
คือท่านบอกว่าคลิปเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อภาพรวมการแก้ปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาในระยะยาวค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กัมพูชากำลังเดินเกมส่งเรื่องนี้ก็คือข้อพิพาทชายแดนเข้าสู่การพิจารณาของศาลโลก
ทั้งนี้เนื่องจากคลิปนี้
เนื่องจากว่าในคลิปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นภายในของทีมประเทศไทยด้วยกันเองก็คือในประเทศไทยนี่แหละเพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าการยกหูโทรศัพท์ต่อสายคุยกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นการตัดสินใจของคุณแพทองธารโดยลำพัง
ลำพัง
ไม่ได้ผ่านการปรึกษาคณะทำงานร่วมซึ่งตรงนี้มันสะท้อนท่าทีมันผ่านท่าทีของคุณภูมิธรรมอะค่ะที่เหมือนกับคุณภูมิธรรมดูสับสนแล้วก็ไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงแรกมันเลยทำให้ดร.ธนพัฒน์เนี่ยท่านตีความว่าคุณแพทองธารทำเองทีมเนี่ยไม่รู้ มากไปกว่านั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังถือเป็นการปิดตายประตูการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการระหว่างผู้นำไทยปัจจุบันและกัมพูชา
เพราะ
ความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อกันมันถูกทำลายลงแล้วทั้งที่การเจรจาในทางลับจริงๆเป็นเรื่องปกติทางการทูตนะคะ เพื่อบริหารจัดการความขัดแย้งให้เข้าสู่ภาวะปกติ
แต่ประตูนี้เป็นที่น่าเสียดายมันถูกปิดตายแล้ว
เพราะว่ามันทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันไปแล้ว
แล้วอาจารย์ธนภัทรเชื่อว่าหนึ่งเหตุจูงใจที่การที่ฮุนเซนปล่อย